สวัสดีครับ ผมนายจักรกฤช ชูจันทร์ ม.หกทับสิบสาม เลขที่สิบสอง วันนี้จะมาอ่านงานครั้งที่สองเรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่นเพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่ร่วมกันที่รวมกันอยู่ที่รวมกันเป็นประชากร ที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงสุนทวงศ์ ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากร ผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย สาเหตุมีสามประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรสามประการคือ การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ สอง การตาย สาม การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่กะที่ทารกคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่คลอดออกจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียงหนึ่งวัน ก็ถือว่าการเกิดมีชีพทั้งนั้น สอง การเกิดไร้ชีพ การเป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนไปแล้ว และทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละแต่ละคนมีความสามารถในการให้กำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีจะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนมีบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรการที่นิยมใช้มากได้แก่ หนึ่ง อัตราการเกิดหรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ คือจำนวนคนเกิดในแต่ละปีต่อประชากรในวัยกลางปี หนึ่งพัน คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ สอง อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดในหนึ่งปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ สาม อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์ ในหนึ่งปีต่อสตรีหนึ่งพันคนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ หนึ่ง อายุแรกสมรส สอง ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน สาม ความพอใจในบุตรที่เป็นชาย สี่ ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย ห้า ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว หก ขนบธรรมเนียมและศาสนา เจ็ด ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท แปด ทัศนคติและการปฏิบัติ